ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกระนวน ตั้งอยู่ตำบลหนองโก อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น นำโดยพันจ่าอากาศเอกกฤชพล พรหมรี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอกระนวน มีบุคลากรทั้งหมด สิบเจ็ด คน ได้แก่ ข้าราชการครูจำนวน หนึ่ง คน ครูกศน.ตำบล สิบเอ็ด คน นักวิชาการเงินและบัญชี หนึ่ง คน นักวิชาการศึกษา หนึ่ง คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน สาม คน และบรรณารักษ์ หนึ่ง คน โดยมีพื้นที่กศน.ตำบลทั้งหมด เก้า ตำบล
หนึ่ง กศน.ตำบลหนองโก สอง กศน.ตำบลน้ำอ้อม สาม กศน.ตำบลหนองกุงใหญ่ สี่ กศน.ตำบลห้วยโจด ห้า กศน.ตำบลหนองโน หก กศน.ตำบลบ้านฝาง เจ็ด กศน.ตำบลดูนสาด แปด กศน.ตำบลหัวนาคำ และ กศน.ตำบลห้วยยาง
สรุปผลการดำเนินงาน ไตรมาส หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอกระนวน จากวิสัยทัศน์ กศน.อำเภอกระนวนที่ว่า นักศึกษาและประชาชน อำเภอกระนวนได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพ ประกอบกับนโยบาย ยุทธศาสตร์ และจุดเน้นของสำนักงานกศน.จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เพิ่มโอกาส และคุณภาพทางการศึกษาของผู้เรียน และประชาชนทุกช่วงวัยอย่างทั่วถึง และเท่าเทียมกัน จึงได้ดำเนินการดังนี้ งานนโยบายเร่งด่วน หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้คุณภาพ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ กศน.อำเภอกระนวน ได้ดำเนินการจัดโครงการเกษตรอินทรีย์แบบพึ่งพาตนเอง ณ บ้านไร่ออมสิน ตำบลหนองกุงใหญ่ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ข้อที่ หนึ่งจุดสอง การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เพื่อการตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ข้อ หนึ่งจุดสาม การส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อการสร้างความมั่นคง โครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.โดยการจัดโครงการหน้าบ้านน่ามอง
ข้อ หนึ่งจุดสี่ การปรับระบบทดสอบวัดผลและประเมินผล โครงการพัฒนาระบบการทดสอบวัดผลและประเมินผล โดยการออกแบบฝึกหัดและแบบทดสอบผ่าน Google Form รวมถึงการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ข้อ หนึ่งจุดห้า การพัฒนาระบบนิเทศการศึกษา การกำกับติดตาม ออนไซต์และออนไลน์ และส่งเสริมการวิจัย โดยการพัฒนาการนิเทศติดตามการจัดการศึกษา โดยแบ่งผู้นิเทศกำกับดูแลการจัดกิจกรรมในพื้นที่ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ สอง ด้านการสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ ข้อ สองจุดหนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้น เน้น New Skill Up Skill โครงการพัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้น เน้น New Skill Up Skill และ Reskill โดยร่วมกันสร้างและพัฒนาหลักสูตรด้านอาชีพเพื่อการมีงานทำ ข้อ สองจุดสอง การส่งเสริมการจัดการศึกษาของผู้สูงอายุ เพื่อให้เป็น Active Aging Workforce และมี Life Skill ในการดำเนินชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย โดยการลงพื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ และส่งเสริมสุขภาพและอนามัยให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอกระนวน ข้อ สองจุดสาม การส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัลและทักษะด้านภาษาให้กับบุคลากรกศน.และผู้เรียน โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน โดยมีคณะครูและบุคลากรกศน.เข้าร่วมการอบรม ข้อ สองจุดสี่ การสร้างอาสาสมัครกศน.เพื่อเป็นเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในชุมชน โดยการส่งเสริมและพัฒนาอาสากศน.โดยมีอาสาสมัครบ้านหนังสือชุมชน ตำบลละสองคน และปราชญ์ชาวบ้านประจำตำบล สาม ด้านองค์กรสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้คุณภาพ ข้อ สามจุดหนึ่ง การยกระดับมาตรฐานกศน.ตำบล ให้เป็นพื้นที่การเรียนรู้ตลอดชีวิตที่สำคัญของชุมชน โครงการกศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม และกศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม พลัส ในรอบนี้ได้กำหนดไว้จำนวน สอง ตำบล ได้แก่ กศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม คือ กศน.ตำบลหนองกรุงใหญ่ และ กศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม พลัส คือ กศน.ตำบลหนองโก ข้อ สามจุดสอง การส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ Public Learning Space Co-Learning Space เพื่อสร้างนิเวศการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในสังคม โดยการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space เพื่อให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงทุกที่ทุกเวลา และด้านการบริหารจัดการคุณภาพ ข้อ สี่จุดหนึ่ง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน การมีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เช่น การเข้าร่วมประชุมประจำเดือนกับส่วนท้องถิ่น จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และร่วมจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ เรื่องการปลูกผักอินทรีย์กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ภารกิจต่อเนื่อง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอกระนวน ได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการจัดการศึกษา พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กำกับติดตามคัดกรอง และดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ อย่างหลากหลาย ดังนี้ หนึ่ง การส่งเสริมการรู้หนังสือไทย กศน.อำเภอกระนวน มีบรรณารักษ์ซึ่งรับผิดชอบในการจัดกิจกรรม ได้จัดทำและจัดหาสื่อกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อลงพื้นที่ไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้ไม่รู้หนังสือในพื้นที่อำเภอกระนวน ตามเป้าหมายจำนวน สามสิบ คน ซึ่งได้ผลตอบรับจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี สอง การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอกระนวน มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียน ดังนี้ ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามร้อยหกสิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสาม คน เนื่องจากเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโรคติดต่อโควิด สองพันสิบเก้า นั้น เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาด กศน.อำเภอกระนวน จึงได้ปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นการศึกษาผ่านระบบออนไลน์ การมอบสื่อการสอน ใบงาน และออกเยี่ยมบ้านรายบุคคล ครูทุกคนได้จัดทำใบงาน ใบความรู้ ทั้งรูปแบบออนไลน์ และเอกสาร ให้นักศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง ที่บ้าน ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ มีผู้มีสิทธิ์เข้าสอบปลายภาคเรียนทั้งสามระดับจำนวน หนึ่งพันสาม คน มีผู้เข้าสอบทั้งสิ้น แปดร้อยยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่งห้า การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ต้องเข้ารับการทดสอบทั้งสามระดับจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก คน มีผู้เข้าสอบจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสองสี่ ของผู้มีสิทธิสอบ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กศน.อำเภอกระนวน ได้จัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง โครงการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับนักศึกษากศน. สาม โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น เน็ต สี่ โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและแนวคิดจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ห้า โครงการเกษตรอินทรีย์แบบพึ่งพาตนเอง หก โครงการอบรมการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท การศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน แบ่งออกเป็นสามรูปแบบ ดังนี้ หนึ่ง รูปแบบหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ จำนวนหนึ่งกลุ่ม ได้แก่ หลักสูตรช่างมุงหลังคา สอง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน เก้า กลุ่ม สี่ หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรช่างปูกระเบื้อง สาม กลุ่ม หลักสูตรช่างมุงหลังคา หนึ่ง กลุ่ม หลักสูตรช่างปูนพื้นฐาน สอง กลุ่ม หลักสูตรช่างเชื่อมพื้นฐาน สาม กลุ่ม สาม รูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น หรือกลุ่มสนใจ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน เก้า กลุ่ม สาม หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรการทำขนมไทย สอง กลุ่ม หลักสูตรการสานเส้นพลาสติก สาม กลุ่ม หลักสูตรการทำน้ำยาล้างจาน สี่ กลุ่ม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.อำเภอกระนวน ได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการหน้าบ้านหน้ามอง ให้กับประชาชนทั้ง เก้า ตำบล มีผู้เข้าร่วมรับการอบรมจำนวน สามสิบหก คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.อำเภอกระนวน ได้จัดโครงการเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการจัดการกับความเครียดให้กับประชาชนทั้ง เก้า ตำบล มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ กศน.อำเภอกระนวนได้จัดโครงการเกษตรอินทรีย์แบบพึ่งพาตนเองให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายจากทั้งเก้าตำบลรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ กศน.อำเภอกระนวนได้จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพหลักสูตรการสานเส้นพลาสติก จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ สิบห้า คน การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอกระนวนได้จัดการศึกษาตามอัธยาศัยดังนี้ หนึ่ง โครงการบ้านหนังสือชุมชน สอง โครงการห้องสมุดสำหรับชาวตลาด สาม โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ สี่ โครงการส่งเสริมการอ่าน ห้า โครงการพัฒนาอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน หก โครงการจัดสร้างแหล่งเรียนรู้ชุมชนในตำบล ทั้งนี้ งานการศึกษาตามอัธยาศัยยังได้ขับเคลื่อนกิจกรรมตามแผนขับเคลื่อนขอนแก่นสู่เมืองนวัตกรรมการอ่านตามนโยบายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Best Practice ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ กศน.อำเภอกระนวน คือผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก กลุ่มอาชีพมีความสามัคคีร่วมกันโดยเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างพอเพียง พึ่งตนเองและพึ่งพากันได้อย่างเกื้อกูล เพื่อให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุข ร่วมกันภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการพัฒนาศักยภาพผู้นำและทีมงานให้เข้มแข็ง มีคุณภาพ หมู่บ้านได้รับการพัฒนาต่อเนื่องและยั่งยืน ประชาชนอยู่ดีกินดี อยู่เย็นเป็นสุข อยู่รอดปลอดภัย ส่งผลให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง เกิดการพึ่งตนเอง และรู้สึกถึงการเป็นเจ้าของชุมชนอย่างแท้จริง
แบบรายงานนวัตกรรม กศน.อำเภอกระนวน มีการจัดทำสื่อและนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้บุคลากรได้เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างสื่อและนวัตกรรม และเรียนรู้การนำสื่อนวัตกรรมไปใช้ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในชุมชน ประกอบด้วย เก้า นวัตกรรมจากทั้ง เก้า ตำบล ได้แก่ หนึ่ง สะพานความรู้ สอง อวัยวะในร่างกายมนุษย์ สาม มหัศจรรย์ สามดี สี่ ตะกร้าสร้างสุข ห้า เกร็ดความรู้เพิ่มพูนปัญญา หก คิว อาร์ Book ส่งเสริมการอ่าน เจ็ด ป๊อปอัพสไลด์ส่งเสริมการอ่าน
แปด กล่องความรู้ และมาตราสะกดในภาษาไทย เก้า มาตรา เพื่อขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการอ่านสู่การเรียนรู้ของประชาชนในพื้นที่อำเภอกระนวน หน่วยงาน องค์กร และภาคส่วนต่างๆ กศน.อำเภอกระนวนจึงได้ร่วมมือกันจัดทำข้อตกลงในด้านการขับเคลื่อนการอ่านของประชาชน กศน.อำเภอกระนวน ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงาน ไตรมาส หนึ่ง และ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้เพียงเท่านี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับคำแนะนำจากท่านคณะกรรมการด้วยดีเช่นเคย ขอบคุณค่ะ